อยู่ไสแน่บ่ ฮู้จักหมดนั่นแหละบัดนี้ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ ไปเบิ่งหลายเราเบิ่งบ่ฮู้จักเรื่องนั่นแหละ คันไปเลยมันสิเป็นสัญญาไปทางนอก ได้สร้างบาปสร้างบุญมาหน่อยหลายปานใดจังได้มาเกิดอยู่เพียงแค่นี้ เพิ่นผู้เพิ่นเกิดสูงกว่านี้ก็หลายก็ ก็มีหลายอยู่เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ผู้เป็นเทวดาอินทร์พรหมอยู่กับบุตร นั่นคือว่ามาเกิดมาเกิดเป็นคนจังซี่มาจังได มาเกิดแล้วจะครั้งจะหน มันก็แสดงไว้โดยนี้ป่ะ นี่ครับมันอยู่นำเฮาแล้วมันแสดงให้เบิ่งหมด อยากถามเรื่องไหนได้หมด แต่โดยมากถ้าไปรู้ ในเรื่องบุพเพแต่เก่าหลายๆ ผู้จะนึงก็เลยไปเลยแหละมัน ไปบ่ขึ้นมากก็มี พี่น้องก็อยู่หันก็มีอยู่นี่ก็มี พี่น้องเขาเกิดแต่ชาติก่อนชาติหลังผู้ใดเป็นพ่อผู้ใดเป็นแม่ ไล่ไปเบิดได้มัน คันไปเห็นอย่างสั้นเฮาก็ตื่นหน่อยเด้ เห็นเรื่องเก่ามา บางทีว่ามันสิบ่บ่มันเกิดเป็นคนไปเกิดเป็นสิงสาราสัตว์อย่างอื่น ไปเกิดเป็นหมูเป็นหมาไปเกิดเป็นสัตว์ทุกประเภทนั่นแหละ ทุน คันไปเห็นอย่างนั้นจะเกิดความสลดสังเวช เกิดความสงสารเมตตาเจ้าของนะฮะ ตายมาแต่น้อยก็มีตายมาใหญ่มาจังตายก็มี ตายด้วยโรคนั่นโรคนี้ลอยแนวพันแนวเราแต่ละคน ฉะนั้นพวกพระอริยเจ้าเพิ่นพี่พี่หน้าย้อนหลังเบิ่ง แล้วมาเกิดเนี่ยว่ามันมาเกิดหน่อยๆ กันเทียบใส่กระดูกคนกระดูกเข้า คันเก็บไว้ร่วมกัน มันสิทอภูเขาลูกหนึ่งจังสิคอยรู้สึกตัว แต่มันว่าเปลี่ยนเป็นดิน โอ้เกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายนำโยง ว่าวันดีก็นั่นมีโยพระพุทธเจ้าเพิ่นรู้จัก เพิ่นจักสอนไว้ มาบ่ต้องเกิดแล้วจะก็รู้อยู่คือเก่าเด้ล่ะ ไปอยู่โลกมัน โลกมันบริสุทธิ์ผุดผ่องมันมี โลกมันนี่มันโลกโลกยากแค่โลกโลกคนธรรมดาเฮานี่ โลกมนุษย์นี่ก็ซ้ำเฮาเห็นกันอยู่นี่ แต่ว่ายากกว่านี้ก็มี แล้วผู้ตาย น้อยกว่านี้ก็มีตายมาจะได้ท้องก็มี เป็นโรคเป็นไข้ไข้เจ็บปีสองปีสามปีตายนอกนั้นหลาย ผู้ที่อายุมันยืนเนี่ยเจ็ดแปดสิบปีนี่ก็อยากหายากเลยฮะ เราจะตายแบบนี้มาจากชาติจากภพแล้วมันก็หูจักตัวของนี่บัด แล้ว แล้วมันเกิดมาตายตัวนี่ว่า เลยบ่ได้สร้างคุณงามความดีมา แนะแนวในจิตใจเจ้าของมีแต่เบิ่งบ่ตายเบิ่งบ่เกิดอยู่หั่น เกิดมาแล้วก็ยากแค่เขาเห็นกันจังซี่แหละ เลี้ยงดูผู้ปกกันก็ยุ่ง บอกก็ยากสอนก็ยากนักเขาคาฮอดพ่อฮอดแม่ก็มีโลกปัจจุบัน พ่อแม่ขาลูกก็มีต่างคนต่างเป็นไป สิงสารสัตว์ทุกประเภท กันผู้เบื่อหน่ายในการเกิดการตายการ การมีเกิดแต่ก็มีแก่มีเก็บมีตายอยู่นั่นแหละ กันว่ามักเนี่ยมูนี่กับแม่นมูว่าเกิดนี่แหละ อย่างพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าเพิ่นเพิ่นบ่อยากมาเกิด ถ้าเกิดมาก็มายากเลี้ยงดูผู้ปกได้ในธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟอันเนี้ย เลี้ยงไปแล้วก็ป่วยก็ไข้ โรงพยาบาลหลายไปนี้ก็แน่นอยู่ซั่นน่ะ เดี๋ยวก็ตายล้มตายขึ้นตายอุบัติเหตุ ตายสมบัติ เดี๋ยวคันบ่เกิดก็เลยบ่ตายดิบัด แต่ก็รู้อยู่คือเฮานี่แหละ ถ้าหากเข้ามา ส่งไปตามสัญญาอารมณ์ทางนอกมันก็บ่รู้เลยเรื่องหมู่นี้ ต้องปิดหมู่นี้ไว้ลงไปพิจารณา บุพเพจะเก่า พอเห็นบุพเพมาแล้วความเป็นอยู่เจ้าของ มันลำบากกากรรมเพียงใดแค่ใดก็เกิดสลดสังเวชเกิดเมตตาสงสารต่อตัวเองเลย อันนี้คันว่าเห็น ของลึกลับนอกจากสายตาเข้าไปก็ มันก็บ่ตื่นได้เห็นธรรมดา แก้ไขกันไป บัดเงินบัดทองอะไรก็ตามหาป่วยหาไข้หามีโรคมีภัยมา แต่ว่าโรคภัยไข้เจ็บมันนี่บ่มันมาจากทางอื่นได้มาจากกรรมซึ่งเขาได้กระทำไปตั้งแต่ชาติก่อนหนหลังคนนี้ กรรมน้อยก็มีกรรมใหญ่ก็มี ถ้าหากเข้าประพฤติปฏิบัติจิตใจ มีสติมีความสงบอย่างที่กล่าวแล้ว มันสิมองเห็นนี่เลยอุทิศส่วนบุญกุศลไป ใส่เขาก็ยังได้ นี่ก็บ่เห็นกันแล้วก็ไปตามเรื่องก็ตามธรรมดา เกิดมาพอได้อยู่พอได้กินแล้วก็แล้วไปหมด บ่เบิ่งความลึกลับหรือความเป็นมาของชีวิตของตัวเอง พระพุทธเจ้าพระเจ้าหรือ ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นชำนาญเพิ่นต้องเบิ่งนี่เบิ่งความเป็นมาของตัวเอง ว่าเฮามาจะไสยังมาเกิดเป็นคน สิเกิดเป็น เกิดมาแล้วจักชาติจักภพ นับพอได้ล่ะเป็นกับกับปุ่นล่ะกับหนึ่งบ่แม่นน้อย คำว่ากับเพิ่นเทียบไว้คล้ายๆกับว่า สาใหญ่อันหนึ่งกว้าง โยชน์หนึ่ง กว้างสี่ร้อยเซน ยาวสี่ร้อยเซนลึกสี่ร้อยเซน ร้อยปีเทวดายังเอาเม็ดปะง่ามาทิ่มให้เม็ดหนึ่ง ร้อยปียังเอามาทิ่มให้เม็ดหนึ่ง จนสาบะไงนั่น เต็มเป็นสาบะง่าเพียงขี้ดิน อันนั้นเป็นเอิ้นกับหนึ่ง มันหลายโพดมันนับยาก กว้างสี่ร้อยเซน ยาวสี่ร้อยเซนลึกสี่ร้อยเซน เอาเม็ดบะง่าร้อยปีจังเอามาใส่เซนหนึ่ง สี่หลายปีไปไหนหลายล้านปีมันเถอะ ไม่ใช่สิเต็ม ส่วนแล้วว่า พระเจ้าคนพี่หน้าเบิ่ง แต่ละองค์นี่โอ้ย แต่เที่ยวมาเกิดมาตายอยู่นี่จนนับบ่ได้แล้วเป็นอันนั้น อันนั้นจะไหนนับบ่ได้ คือว่าสิรู้สึกตัว หาหนทางพ้นไปจากความ เกิดความแก่ความเจ็บความตายนี่โอ้ย เพิ่นบ่อยากลงไปแล้ว นี่การเฮาว่าภาวนาลงไปถึงขั้น มีสติควบคุมจิตใจเบิ่งไปความเป็นมาของเฮาให้รู้ บ่ตื่นดอกก็ธรรมดาไปเรื่อยๆไปจังซี่ เกิดเรื่องแบบมันเกิดขึ้นมาหลายปานนี้ก็ เกิดมาแล้วตายเกิดมาแล้วตายอยู่ซั่นน่ะ ตายคู่มือดิเกิดก็เกิดเก็บคู่มือดิคน สิงสาราสัตว์อย่างอื่นก็คือกัน ก็ยังเห็นแต่แก่เก็บตายอยู่บ่เศร้าหรอก คนเฮาบ่ได้มักใส่ของสำนันเลยอยากเกิดอยากแก่อยากเก็บอยากตาย แท้กันสิตายแท้กับปัญญา ตายไปแล้วก็ไปเกิดไปแก่ไปเก็บไปตายหมดอยู่สิ พอเห็นชัดลงไปแล้วก็เป็นนาสลดสังเวช เมื่อเกิด เกิดขึ้นมาแล้วก็มาปกปักรักษาเลี้ยงดูผู้ปกมายุ่งเหยิง มาหนึ่งบ้านทะเลเดี๋ยวมีโรคไม่ไข้ตายจ้อย เดี๋ยวไปเกิดอีกยุ่งสิ ส่วนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเพิ่นมองเห็นแล้วโอ้ยไม่อยากเกิดแล้ว เอาคิดตัวนี้แหละ สอนจิตตัวนี้แหละให้มันรู้จักเรื่อง วันนี้บ่ทันรู้จักว่าจิตเป็นจังไดใจเป็นจังได ที่ซื่อมันซื่อๆนี่ตัวจริงมันมีอยู่ ถ้าเฮามีสติเต็มที่เห็นโลดกับจิตเว้ากันได้โลด เว้ากับปากคือเฮานี่แหละ นี่พวกนักภาวนาต้องให้เล็งลงไปทางนี้ ให้จะได้เห็นความเป็นมาในชีวิตของเจ้าของ มัมเขาโลด โดยมากกับมักสิ ไปตามกระเทเรเรียมของกินเลย เรียกว่าเก็บเรียกว่าปวดเรียกว่าเป็นนั่นเป็นนี่ก็หาทางออกไปอยู่ มันบ่บ่ลงถึงสี่ เอาจนพ้นอยู่พุ่นแล้ว ยอมแล้วบอกได้ใส่ฟังให้อยู่แต่อำนาจของเขา เดี๋ยวนี้เขาอยู่เหนืออำนาจเขาเนี่ยอยากไปยังไงเขาก็ไปเลย สอนมันบ่ทันได้ แต่ว่าบอกมันบ่ทันได้ไม่ใช่มันไปตามแนวของมัน จนกว่าที่อยู่เห็นจิตแล้ว มันอยู่ใต้อำนาจของเฮาแล้วบอกได้ใส่ฟังแล้ว บอกว่าให้ไปก็อยู่ มันสิไปก็ห้าม มันก็ถอยรถ อาศัยสติควบคุมจิตเลยเป็นอันเดียวกัน สติกับใจเลยเป็นอันเดียวกัน อยู่ประจำเลยเห็นรู้ถึงความเป็นมาบนแล้วก็สิเบิ่ง ความเป็นมาในบุพเพ เบิ่งในความเป็นไปข้างหน้าก็คงจะเรื่อง นี่พวกนักภาวนามันต้องรู้ของสันนี้ บ่เรามาแล้วก็สิได้บุญที่ว่าสันมาเอารถ อยากเห็นหยังบ่เห็นหยังก็พอจะสิได้บุญได้ยินแต่ซื่อมันก็ได้ จักบุญมันเป็นยังไง ตัวบุญก็ตัวใจนี่แหละ ให้ลงไปถึงใจเห็นใจหูจักเรื่องของใจแล้วโอ้ย สิตายเมื่อไรก็ตามแล้ว ว่าแต่เฮาแค่สอนคิดใจเลย ขันลงไปถึงขันนั้นมันมีหลายพักอยู่ ผู้เป็น พระเป็นสงฆ์บวช สี่สิบห้าสิบปีแล้ว เขาก็สิเป็นสามเณรอยู่ก็มี ใจนี่ตัวตัวมันเป็นว่ามันตัวคนนะ แต่คนบวชมาหัวล้านคู่งอนน่ะ บ่ว่าสิมาเอาง่ายๆด้วยส่งเอาจนให้ ให้ใจยอมอยู่ใต้อำนาจเขาคนนี้ นี่พวกนักภาวนาเพิ่นเฮ็ดจังซั่น อย่างว่าพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าเพิ่น เพิ่นจังว่าเป็นเจ้าใหญ่หมดในหมื่นโลกธาตุ ใหญ่กว่าหมู่หมด พระพุทธองค์ แต่แล้วมันก็ยังนับถือศาสนาอื่นห่มเหอยู่เนี่ย ทั้งคริสเตียนทั้งอิสลามจักศาสนาและนับก็ได้ พวกนั้นเขาก็ดำเนินตามแบบนี้จะไม่ให้ได้พอถึงพวกนั้น บ่ได้เป็นแบบของพระพุทธองค์เฮา ส่วนพระพุทธองค์นี่มันได้กว้างขวางใหญ่โตหมดทั้งเมืองโลกธาตุนี่แหละ ถ้าหากเฮาฝึกหัดดัดแปลงได้อย่างว่าโอ้ย ก็สิเป็นคนพิเศษแหละ ว่าแต่หัวจักใจเจ้าของเท่านั้นก็ใครเนี่ย เดี๋ยวนี้ใจได้ยินเฮาได้ยินแต่ชื่อมันนี่จะมันเป็นโตจังเลย มันมีลักษณะอาการจังไง มันหัวใจเรื่อง เพราะว่า พวกแม่ซี่แม่ขาวพวก ภิกษุสามเณรผู้ใดคือกันนั่นบ่รู้จักใจเจ้าของเรายากเลย มันมันก็ไปตามสัญญาอารมณ์ตัวเองนะ ของเรานี่ถ้าเห็นแล้วโอ้ยเป็นจะ สลดสังเวชคืออย่างนี้ สังเวชเจ้าของนั่นแหละสงสารเจ้าของ นักเขาจนไห้คนเดียว เหลือตนไหล แสดงว่าเจ้าของมันโง่ไหล แต่ก่อนก็บอกว่ามันไข้นี่ บัดแล้วกันพ่อมาเห็นมูนี่แล้ว ความรู้ในโลกปัจจุบันนี่โง่มัด ความเป็นมาในชีวิต เออ ความเป็นอยู่ในชีวิตและความเป็นไปในการข้างหน้า รู้สามการเท่านี้พอแล้ว ไม่ต้องได้รู้หลายมากมายกายกอง นี่เราลองเห็นบางได้ไหมผู้ใดก็ได้ แต่ว่าเรื่องกิจการงานต่างๆเขาก็ทำพอเป็นประเพณีไป แต่ว่ายามเฮ็ดยามทำเขาก็ฝึกหัดเอาของเขาอยู่ซั่น การเฮ็ดงานนอกมันติดไปทางนอกไปเลยก็มีเรื่องคน เรื่องกิจการงาน แต่ว่าเอามาบำรุงเรื่องธาตุเรื่องขันธ์เนี่ย โดยมากมักสิวิ่งไปทางนี้ กันอยู่ทางโลกก็วิ่งเส้นหาแนว อยู่แนวกินมาใส่ท้องใส่ปาก ยุ่งไปทางพุ่น เรื่องความเป็นอยู่เป็นมาเลยบ่จักหน้าจักหลังหรอก พวกนักภาวนานี่ เอาอย่างนี้ฉันเราก็ฉันฉันไปแน่นิดน้อยละ เดินไปทางไหนพุ่นเนี่ย เดินความรู้ มันดังแทรกขึ้นมาหรอกมันเอามานั่นไม่ได้หนีมันเลยไม่โทพ้นหมด มันดังยกขึ้นมาให้เบิ่งหรอกไม่ได้หายาก ว่าแต่ สติอยู่กับใจ มันของเหลือวิสัยหรอก เรื่องแก่เรื่องเจ็บเรื่องตายนี่ไม่ได้เรียก อ่า ไม่ได้เลือกผู้ใดได้หน่อยก็ตายใหญ่ก็ตายหน่อยก็เก็บใหญ่ก็เก็บ แต่อยู่ตอนไปมันก็แก่ไปเอง ตัดกระแสบัดเกิดบัดเดียวก็ พระพุทธองค์เพิ่นบัญญัติให้พระเจ้าพระสงฆ์มาประพฤติปฏิบัติศีลธรรม เพื่อว่าอยากให้ นี่คนเกิดน้ำไหล มันเกิดน้ำไหลเอายากโลด เมื่อพ่อพันธุ์อยู่แต่ในเรื่องมันนี่เรื่องเกิดเรื่องตาย ของเรานี่ต้องเอาสมาธิเป็นฐานเนี่ย ถ้าเมื่อมีสมาธิเป็นฐานเดิมของมันละไปบ่ได้ใจมันบ่ยอมไป สมาธิมันอยู่ใต้อำนาจของ ของสติ มีสติกับสมาธิเท่านั้น มันนี่หาทางหนีได้ล่ะสิไปโลกไม่ได้ได้หมด เดี๋ยวให้พิจารณาบางอย่างครับ เรื่องธรรมะต่างๆซึ่งเพิ่นเว้ากันเทศกันเนี่ยว่า มันไปเทศกันเพื่ออยากให้ดีใจซื่อๆว่าอยากให้ไปสร้างบาปสร้างกรรม แต่พ่ออยู่ได้น้ำมูไปซื่อ เพราะมันผู้สิหาหนทางหนีจาก โรคภัยไข้เจ็บต่างๆเหล่านี้ อย่างพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าเพิ่นหาทางหนีจากเกิดจากแก่จากเจ็บจากตาย บ่เกิดบ่เดียวกับแก่เจ็บตายก็บ่มี กันบ่เกิดก็บ่ตายเป็น เจ็บก็บ่มีแก่ก็บ่มีโรคภัยไข้เจ็บก็บ่มี แต่บ่เกิดบ่เดียว แต่โลกพวกนี้มันยังต้องการจะเกิดอย่างเดียวซะ เกิดเท่าไรก็บ่พอแต่เก้าคนสิบคนเศร้าเศร้าคน เกิดมาก็เป็นภาระแล้วนะแบกหามโยงเห็น อันนี้เป็นเล่าย่อๆให้ฟัง ในวิธีการจะดึงจิตใจเข้าไปสู่โลก โลกข้างหลัง เรียกว่าบุพเพกตปุญญาตา กันรู้เห็นเนี่ยก็สิหัวจักเบื่อจักนายขึ้น หัวจักแก่จักไขเจ้าของดอกวัน กันว่าเห็นอะไรแล้วมันก็ปล่อยไปตามยถากรรมแล้ว หรือผู้ใดสงสัยอันไหน ถามก็ได้ ว่านั่นบ่ได้ยินนะมั้งหรอ